ลูก
เป็นลูก
ตอนที่เป็นดอกอะเอาดอกมาผสมกัน
ตอนที่เป็นดอก เอาดอกมาผสม อันนี้ก็จะมีเงาะโรงเรียนกับเงาะสีชมพู ปัดกัน นะครับ <laughs> นี่ เลยได้เป็นทรงแบบนี้เลยบางคนงงเอ๊ะตกลงมันจะเป็นสีทองหรือมันจะเป็นโรงเรียน <laughs> อ๋อนี่ไงสีชมพูออกสีชมพูด้วยเนาะ
สีชมพูโรงเรียน
โอ้ อันนี้เงาะโรงเรียนกับเงาะสีชมพูหรือว่าเงาะสีทองที่มาผสม
สีชมพูสองอย่าง
สีประชมอ๋อ
โรงเรียนและสีชมพูผสมกัน
โอ้โหนี่ออกนี่เลยครับ ออกสีชมพูอย่างนี้เลย นี่ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ทุเรียนก็ปัดได้เหมือนกันนะพี่
ได้ได้
เนี่ย ทั้งเงาะทั้งนี่อยู่ที่เรามาประยุกต์อยู่ในสวนครับ ก็เลยได้ลูกแบบนี้เลยกลายเป็นโรงเรียนสีชมพูเลยนะ <laughs> อันนี้กลายเป็นเงาะโรงเรียนสีชมพูนะ <laughs> โอเคโอ้โหมาส่วนพี่สายันนี้ไม่ต้องห่วงเลย ดูครับ อันนี้เก็บไปบ้างแล้วใช่ไหมครับพี่เก็บไปบ้างแล้วนะ
เก็บไปเรื่อยๆเก็บขึ้น